แปด นักกรีฑาจากโคราช ได้เป็นตัวแทนไปแข่งกีฬานักเรียนนักศึกษาแห่งชาติ ระดับประเทศที่เชียงใหม่ สรุปผลการแข่งขัน กีฬานักเรียนนักศึกษาแห่งชาติ รอบคัดภาคตะวันออกเฉียงเหนือจังหวัดอุบลราชธานี ระหว่างวันที่ ยี่สิบถึงยี่สิบแปด พฤศจิกายน สองพันห้าร้อยหกสิบสาม ประเภทกีฬากรีฑา นักกรีฑาโรงเรียนกีฬา เทศบาลนครนครราชสีมา ได้เป็นตัวแทนไปแข่งขันรอบระดับประเทศ ที่จังหวัดเชียงใหม่ แปด คน ตามรายชื่อดังต่อไปนี้ หนึ่ง นางสาวปนัดดาสิงห์แสงประเภทวิ่ง สี่คูณหนึ่งร้อย เมตร สอง นางสาวณัชยาชาวผักปังประเภทวิ่งข้ามรั้ว หนึ่งร้อย เมตร สาม นางสาวทิพเนตรมีชาญประเภทวิ่ง สี่ร้อย เมตร สี่ นางสาววิจิตราโพพันธ์ประเภทกระโดดสูง ห้า นางสาวธัญพิชชานครชัยประเภทสัตตกรีฑา หก นายนาคาพิงไถ่สงประเภทวิ่ง สี่ร้อย เมตร เจ็ด นายอดิศรเพียงโยธาประเภทผลัดผสม สี่ร้อย เมตร แปด นายณัฐภัทรนิจดรประเภทเดิน ห้าพัน เมตร ที่มา เพจโรงเรียนกีฬาเทศบาลนครนครราชสีมา